ครับสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลแม่กำลังนั่งมัดผักบุ้งอยู่นะครับ ติดตามชมเลยนะครับ เออวางมานี่แม่วางมานี่เรื่อยๆมันเป็นแถวเป็นแถวแถวมาเลยให้มันอ้อมชนนี่พอดีอ่ะ เออลัดสองเซนสองเซนอ่ะ เออวางมาเรื่อยๆ วันนี้ก็ตัดขนาดแล้วผักบุ้งไปขนาดกับผักบุ้งไอ้ตะเภาพวกนี้ <coughs> เดี๋ยวพัดตอนนี้สมมติผักบุ้งแล้วก็ได้ได้เบี้ยกวางตุ้งอีกไง เออวางมาเรื่อยๆ โอ้โหไปมันลุดตะปู เน่งดึงนี่มันลุด
ไหนตรงไหน
เดี๋ยวนายเดินเช็คก่อน ลงกวันก่อน ลุดเดี๋ยวอาหารต้องซื้อตะปูมันเดี๋ยวไปเย็บไว้อีกไง พอมันแห้งแล้วมันมันไม่ดูดไง แม่กระเทิบเทิบไปนั่นมาก่อนวะ เงยกำตรงขาแม่แล้วแม่กระเทิบมาวางนี่ก่อนวะ เออเออมาวางมาเรื่อยๆวะเออ ให้แม่เข้าไป เออ
โอ้คอบ้าทำไทย ไม่ให้ตัวรู้
เออก็แม่รัดเสร็จพอดี
เอาจองที่เส้นไว้แน่นโถโถ
อืม นั่นก็วางตรงขาแม่นั่นแหละให้มันอยู่โซนล็อกนั่นแหละ
วางตรงนั้นกัน
ทีเออ อันนั้นก็โซนอันนั้นตัวสั่นไง
สั่นวาง
นู้นอยู่ทางนู้นไงที่แม่ยังไม่รัดเออนั่นอันนั้นแม่ก็รัดเอาไว้ตรงขาแม่นั่นแหละ วางเหมือนอยู่ทั้งนี้แหละ
โอ้คือโรงเนาะ
ก็วางตรงขาเว้นเว้นช่องไว้
ไปตรงไหน
ก็วางตรงขาแม่เว้นช่องไว้นะเออมันเป็นช่องอ่ะ เออมีช่องปูในตัวสั่นเอาไว้แต่พวกตัวสั่นไง นี่มาวางโอ้ยแค่นี้ตี วางเว้นให้มันเว้นช่องนี่
ก็ถ้าพงสันโนสัน
ให้มันอยู่พวกโซนสั่นน่ะ
มันก็นั่นเองสัน
เว้นช่องว่าช่องปูนไว้ดิ วางต่อไปไปเออวางต่อไปดิ
โอ้มีกระดูกดิ
เออนั่นก็ยาวไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้เอาตัวสั่นไปเทิร์นข้างบนไง เออนั่นแหละให้มันโค้งไปเรื่อยๆนั่น อย่าบอกนะสายๆเนี่ยเด็ดระเบิดโมเนี่ยก็เดาติ นี่เอาตัวสั่นทางนี้เนี่ยไปให้มันเว้นช่องเหมือนตรงนึงขนาดกับผักบุ้งนะ นี่ตัวสั่นเนี่ยเอาไป
นี่ไปทางไหน
ไว้ต่อจากกันนั่นแหละอ่านี่แล้วแม่ก็เอาตัวสั่นนี่เราไปเทิร์นแน่ตัวสั่นนี่นี่ นี่เนี่ยตัวสั่นนี่นะให้มันเว้นช่องปูนนะ เหมือนขนาดกับผักบุ้งช่องเห็นไหม
นี่นะ
นั่นแหละ เออเนี่ยเอาไปอีก ตัวสั่นเออนี่นี่ตัวสั่นตัวบนเนี่ยเอาไปอีก
มันมั่นยาว
เออนั่นแหละสั่นทางล่างเห็นไหม เห็นไหมนี่สั่นทางล่างเห็นไหม เออนั่นแหละอยู่พวกโซนมัน
ยาว
เออ เอาเทิบมาแล้วก็เทิร์นว่ะเออนี่ก็เรียกเว้นช่องปูน อ่า เทิร์น ไม่ไม่จะเอาจิ๊บ
ก็มันเรียน
อันนั้นเศษมันเด้อแม่ที่อยู่กะละมัง
ฮะ
เศษมัน
นี่นายโทนอันนี้ก็
ถอนเสร็จแล้ว
ลืมปาดตอนไหน
มาเลย
เอาเรื่องไปทุกคน
ฮะ
เอาไฟฟ้า
ครับสวัสดีครับผมอำนาจ เรืองไพศาลกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนโทรศัพท์พี่น้องเลยนะครับสวัสดีครับ